ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาพระผงสุพรรณนะครับผงสุพรรณ กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ที่สุพรรณบุรีนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันวันนี้หลากหลายองค์นะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์มีพิมพ์หน้าแก่หน้าหนุ่มนะครับพิมพ์หน้าแก่หน้ากลางครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หน้าแก่ครับงดงามมากนะครับพระผงสุพรรณองค์นี้เนื้อสีแดงนะครับเนื้อสีแดงองค์นี้ลงรักปิดทองเอาไว้นะครับเป็นพิมพ์หน้าแก่นะท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสนใจเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับตอน แถวล่างนะครับหน้าจอมุมจอล่างนะครับขึ้นหน้าจอนี่เป็นพิมพ์หน้าแก่หลายองค์นะครับมาท่านผู้ชมได้ชมกันวันนี้นะครับพระผงสุพรรณเดี๋ยวผมจะมีภาพขึ้นนะแต่ละองค์ ภาพสไลด์ขึ้นมานะครับหลังจากหายไปหลายเดือนเลยผมได้นำเอาพระแท้ๆพระผงสุพรรณชุดเบญจภาคีมาให้ท่านผู้ชมเลยหนึ่งในเบญจภาคีทั้งห้านะครับนี่ดูด้านหลังนะรอยนิ้วมือนะครับพระชุดนี้แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับแม่เหล็กดูดติดทุกองค์ผมรับ ประกันได้เลยดูการตัดขอบตัดข้างนะครับ พระนี่เก่าถึงยุคถึงสมัยเป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้ พระผงสุพรรณชุดนี้นะครับนี่รวมทั้งหมดมีสี่องค์ครับสี่องค์แล้วมี พระรอดมหาวันปนหนึ่งองค์นะครับท่านผู้ชมนี่ด้านหลังนะครับดูด้านหลังแม่เหล็กดูดติดนะครับ พระชุดนี้นะครับเป็นพิมพ์หน้าแก่มั่งหน้ากลางหน้าหนุ่มหลายหลายพิมพ์ดูเอาเองนะครับท่านผู้ชมท่านใดชอบองค์ไหนก็โทรมาหลังไมค์ครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะเบอร์ขึ้นหน้าจอขนาดนี้นะครับสองเบอร์นะครับศูนย์ หกหนึ่งเก้าสามหกสามหกหนึ่งหนึ่งโทรศูนย์เก้าสี่หกสองศูนย์สี่สี่เจ็ดหนึ่งนะครับขึ้นหน้าจอขนาดนี้เบอร์ขึ้นติดต่อผมนะครับหลังจากหายไปหลายเดือนเลยนะครับหลายเดือนเลย ครึ่งปีได้ครับหายหายไปจากช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ที่กลับมาทำรายการใหม่แล้วครับท่านใดสนใจนะครับนี่ผมนำพระมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันองค์นี้งดงามมากเป็นผงสุพรรณนะครับพระผงสุพรรณ งดงามเป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้รับประกันเลย รับประรองเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นหน้าจอนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนี่ยผมจะได้นำคลิปพระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นวิทยาทานหรือมาไว้ศึกษาได้นะครับ ศึกษาพระองค์นี้ผ่านการเช็คมาเรียบร้อยแล้วเป็นพระแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะอายุ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับหรือสุพรรณบุรีนะครับกุที่นิยมนะครับที่หาดูหาชมยากและคมมากนะครับหน้าแก่นี่มีหูมีตามีปากนี่พระองค์นี้ลงรักไว้ครับองค์นี้ก็งดงามองค์นี้ผ่านการใช้งานมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ